ค่ะ ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับกิจกรรมนักเขียนพบผู้อ่านนะคะค่ะกิจกรรมต่อไปของเรานะคะจะเริ่มขึ้นในเวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาค่ะเป็นการร่วมพูดคุยในหัวข้อเขียนนิยายประวัติศาสตร์ให้ขายดีโดยคุณวรรณวรรธน์นักเขียนนิยายอิงประวัติศาสตร์ชื่อดังนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่การเสวนานะคะดิฉันจะขอแนะนำประวัติโดยคร่าวๆนะคะของคุณวรรณวรรธน์ก่อนนะคะสำหรับคุณวรรณวรรธน์ค่ะชื่อจริง วัฒนวันนะคะจันทรจนานะคะท่านจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะและระดับปริญญาโทค่ะนิติศาสตร์มหาบัณฑิตสาขากฎหมายมหาชนค่ะจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะผลงานของท่านนะคะมีมากมาย กว่า 10 รายการด้วยกันนะคะสำหรับผลงานที่เป็นที่รู้จักนะคะก็อาทิเช่นเส้นทรายสีเงานะคะจันทราอุษาคเนย์นะคะและก็ผลงานที่ได้นำไปเผยแพร่ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์นะคะก็มีอยู่ 3 เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกนะคะเรื่องข้าบดินทร์นะคะได้นำมาทำเป็นละครโทรทัศน์นะคะโดยค่ายทีวีซีนค่ะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 นะคะเรื่องที่2นะคะขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจนะคะ นำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์นะคะโดยบริษัท BEC Tero Entertainment นะคะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 เช่นกันนะคะและผลงานล่าสุดของคุณวรรณวรรธน์นะคะ เรื่องหนึ่งดาวฟ้าเดียวค่ะ อยู่ระหว่างการนำมาจัดทำเป็นละครโทรทัศน์นะคะโดยบริษัททีวีซีนค่ะสามารถรอติดตามชมได้นะคะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ค่ะ ค่ะสำหรับการเสวนาในครั้งนี้นะคะผู้ดำเนินรายการของเรานะคะคือคุณวีรพลแก้วพันอ่ำนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะดิฉันขอมอบเวทีนี้นะคะให้แก่คุณวีรพลแก้วพันอ่ำค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณวรรณวรรธน์ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ นักอ่านทุกท่านที่มาพบกับผู้เขียนในวันนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากจริง ๆ นะครับ ที่ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ขออนุญาตเรียกพี่วัดแล้วกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เชื่อว่าหลายท่านอยากทราบครับว่าจุดเริ่มต้นนะครับของการเขียนนวนิยายมีที่มาที่ไปอย่างไร เมื่อสักครู่ผมฟังจากประวัตินะครับ จบการศึกษาทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทจากนิติศาสตร์ทั้งหมดเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของการเขียนนวนิยายเนี่ยเริ่มจากไหนครับ
ค่ะ อันนี้ต้องก่อนอื่นนะต้องขอสวัสดีท่านผู้ชม
ครับ
ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ที่กรุณามานั่งฟังอยู่ที่ลานหนังสือของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ครั้งนี้เป็นปีที่2ที่กลับมาอีกรอบนึง
ครับ
ก็อยู่ภายใต้บรรยากาศที่น่ารักและเป็นกันเองอะชอบบรรยากาศนั่งคุยแบบนี้มีความรู้สึกว่าเราใกล้ชิดกันดี
ครับ
นะคะ น้องโต้งนะคะขออนุญาตเรียก
ครับต้องครับ
น้องพิธีกรน้องโต้งนะคะน้องโต้งถามเมื่อสักครู่นี้ถามว่าความเป็นมาจาก
ครับ ความเป็นมา
นักศึกษานิติศาสตร์จนกระทั่งมาเป็นนักเขียนนวนิยายเดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยเราต้องบอกว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างยาว
ครับ ครับ
ยาวเหมือนอายุพี่เนี่ย <laughs> ตอนนี้
<laughs>
นะคะตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบเรียนทางด้านนิติศาสตร์มาโดยตรงแต่ว่า ถ้าเกิดใครอ่านประวัติในอินเทอร์เน็ตที่เขียนไว้เนี่ยก็จะทราบว่าจริงๆแล้วอะระหว่างทางของการเรียนนิติศาสตร์ของตัวเองก็ไม่ได้เป็นเส้นทางตรงนะคะเส้นจะอ้อมนิดหนึ่งคือว่าระหว่างเรียนนิติศาสตร์ได้ไปทำงานเกี่ยวกับทางด้านการละครด้วย
ครับ
ค่ะระหว่างประมาณสักปีหนึ่งอะไรเงี้ยพี่ได้ทำงานทางด้านเกี่ยวกับ
อ๋อ
การละครเพื่อเยาวชนนะคะได้ไปเรียนที่ออสเตรเลียมาเป็นคอร์สสั้นๆเกี่ยวกับการทำละครเวทีการทำ
อ๋อ
performing art
ครับ
นะคะคือเราชอบเกี่ยวกับพวกการเขียนบทละครเนี่ยแล้วก็แบบว่าได้ไปเรียนที่นั่นพอกลับมาก็ทำงานละครเวทีอยู่ช่วงหนึ่งสั้นๆช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับทางด้าน performing art การแสดงบนเวทีการเล่าเรื่องบนเวที
ครับ
storytelling ซึ่งตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญที่เราสามารถหยิบมาแล้วนำมาใช้เกี่ยวกับการเขียนหนังสือการเขียนนวนิยาย
ครับ
ตอน ช่วงที่แบบ มาอายุมาวัยกลางคนต้องบอกงั้น
อ๋อจุดเริ่มต้นคือ
จุดเริ่มต้นนั้นตอนนั้นเป็นวัยรุ่นตอนนั้นประมาณสัก
อ๋อครับ
17-18 ตอนที่ไปเรียนอยู่ได้ไปอยู่ที่ออสเตรเลียแบบหนึ่งแต่พอมาเริ่มต้นเขียนหนังสือจริงๆเนี่ยประมาณอายุ30
ครับ
35 36แล้วตอนนั้นอายุเยอะแล้วเป็นนักเขียนนวนิยายที่เริ่มต้นช่วงบั้นปลายชีวิต
อ๋อ ครับ
<laughs> อาจจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะเพราะแต่ความจริงแล้วเนี่ยการเขียนหนังสือของตัวพี่เนี่ยพี่เขียนหนังสือมานานแล้วแต่เขียนแบบไม่ได้เป็นจริงเป็นจังอะไรตอนประมาณสักสมัยมัธยมพี่ก็ชอบเขียนหนังสือชอบเขียนเรื่องสั้นเขียนส่งทางสกุลไทยเขียนส่งสตรีสารอะไรอย่างนี้พอท่านลงนิดหนึ่งเราอุ้ยเราก็ดีใจ
ครับครับ ครับ อ๋อ ครับ
เราเป็นเด็กอะเนาะเรียนมัธยมมีผลงานลงตามนิตยสารแค่นี้ก็วางปึ่งแล้วเราก็นั่งมองว่าภาพตัวเองฉันจะได้เป็นนักเขียน
ครับ
เขาในอนาคตเราก็มีความฝันอย่างนั้นแต่ความฝันนี้มันก็ไม่เคยได้เป็นจริงเลย
ครับ
นะคะตัวเองก็ไปเรียนนิติศาสตร์ไม่ได้เรียนทางด้านอักษรศาสตร์หรือว่าเรียนอะไรพวกนี้ก็
อืม
จนกระทั่ง ตอนเรียนปริญญาโท
ครับ
เรียนปริญญาโทเนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับกฎหมายมหาชนแล้วเราก็ต้องทำวิทยานิพนธ์
ครับ
พี่เขียนวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ ก็จะมีการวิเคราะห์การเชื่อมโยง กฎหมายรัฐธรรมนูญ ของนานาประเทศ
ครับ
แล้วคราวนี้ตอนมัธยมเนี่ย สมัยมัธยมย้อนไปอีกสมัยมัธยมก็ชอบเขียนเกี่ยวกับนิยายทะเลทราย ชอบเขียนอะไรอย่างเงี้ย ตัวละครเป็นพระเอก ทะเลทรายอะไรเงี้ยเราก็นั่งเขียนของเราเก็บไว้ตอนเด็กๆแต่พอเรามาเรียนกฎหมายมหาชนแล้วเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญทางตะวันออกกลางแล้วก็มีความรู้สึกว่า
ครับ
มีความรู้สึกว่าตัวละครในตอนนั้นอะตอนสมัยมัธยมเนี่ยเขาเริ่มมีชีวิตมากขึ้นมีแนวคิดของเขาที่ชัดเจนมากขึ้น
มีมิติมากขึ้น
มีมิติที่ลุ่มลึกใช่เลยค่ะคำนี้ก็มีความรู้สึกว่าเราน่าที่จะทำตัวละครเนี่ยให้เขามีชีวิตจริงขึ้นมานะ
ครับ ครับ
ก็ในตอนช่วง เรียนปริญญาโทก็เขียนดราฟแรกของนวนิยายเรื่องแรกในชีวิตก็คือเรื่องอัศวราชันแห่งความมืด ก็เขียนทิ้งไว้ประมาณแค่10
อืม
กว่าหน้า10 กว่าหน้า ก็เขียนไม่จบตอนเรียนโทเพราะเราก็ไม่มีเวลาต่อพอจบปริญญาโทก็มาทำงานที่กฤษฎีกาแล้วก็โอนมาอยู่ศาลปกครองก็เลยไม่มีเวลาละ
ครับ
คราวนี้มาช่วงที่คลอดลูกนะคะ
ครับ
คลอดลูกแล้วเขาก็ให้สิทธิ์ลา3 เดือน เราระหว่างลา3 เดือนเราก็มีความรู้สึกว่า ตอนนี้เรามีเวลาแล้วกับชีวิตเราจะทำอะไรเราก็มานั่งทบทวนตัวเองว่ามีอะไรที่เรายังค้างคาอยู่ที่เราอยากจะทำก็ไปเปิดเจอ
ครับ อืม
ไฟล์ของสมัยเรียนปริญญาโทเนี่ยค่ะ10 หน้ากระดาษเนี่ย ของอัศวราชันแห่งความมืดเนี่ยแล้วก็มานั่งมองเอ้ยความคิดนี่มันยังอยู่นะแนวคิดตรงนี้มันต่อยอดได้แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าในช่วงนั้นต้องนึกถึงบรรยากาศโอ้ได้บรรยากาศเลยนะคะลมพัดมาใบไม้ตกปลิวบรรยากาศช่วงสมัยประมาณ10
<chuckles>
กว่าปีที่แล้ว
ครับ
ซึ่งนวนิยาย ตลาดนวนิยายไม่ใช่ตลาดนวนิยายในลักษณะเป็นแบบปัจจุบัน
ครับ
ตลาดนวนิยายเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็น นวนิยายที่จะได้อ่านเนี่ยก็ต่อเมื่อเขาต้องอยู่ในนิตยสารก่อนนะเราจะต้องไปตามอ่านนวนิยายในนิตยสารอาทิตย์ละ2 หน้าอาทิตย์ละ4 หน้า
อืม ครับไม่จบ
กว่าจะจบต้องรอกันเป็นปี
อา ครับ
นะคะดังนั้นนวนิยายที่จะออกมาเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเป็นเล่มๆที่ได้อ่านเนี่ยน้อยมากในสมัยเมื่อประมาณปี 2540 กว่าๆเนี่ย
ครับ
นวนิยายตลาดนวนิยายไม่ใช่เป็นลักษณะแบบที่เราเห็นอย่างเงี้ยที่แบบว่าเดินไปบูธไหนก็มีนวนิยายเยอะ
อือฮึ
สมัยก่อนเนี่ยหานวนิยายอ่านยากมาก
ครับ
แต่ว่านวนิยายที่เราอยากอ่านคือนวนิยายแนวทะเลทรายซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าตั้งแต่หมดยุคของอย่างรัศมีจันทร์หรือฟ้าจรดทรายเจ้าชายของ เนี่ยนะคะที่เป็นนวนิยายทะเลทรายที่ได้รับความนิยมสูงๆเนี่ย ตอนช่วงประมาณปี 2540 มันขาดช่วง
ครับ
แทบจะไม่มีนวนิยายทะเลทรายออกมาเลยแล้วพี่ก็รู้สึกว่า อัศวรรษราชันแห่งความมืดที่พี่เขียนค้างไว้10 กว่าหน้าเนี่ยต่อยอดได้ก็คืออยากจะเขียนให้จบเขียนจบก็คืออะไรอยากอ่านนวนิยายทะเลทรายสนุกสนุก
ครับ
ความตั้งต้นของตัวเองก็เริ่มต้นแค่ตรงนั้นแต่ เป็นนวนิยายทะเลทรายที่ไม่ใช่ลักษณะของ โรแมนต์อย่างเดียวต้องมีข้อมูลนิดนึงก็คือข้อมูลอย่างที่เราบอกก็คือว่ามีมิติมีความลุ่มลึกของตัวละครมีแนวคิดที่ชัดเจนดังนั้นก็เลยนั่งมองฉันจะเขียนเล่มนี้ให้จบ
ครับ ครับ
ก็ใช้เวลา3 เดือนนั่นแหละค่ะ
3 เดือน
3 เดือน 3 เดือนที่ลาคลอดตอนนั้นน่ะนั่งทำเกี่ยวกับอัศวราชันแห่งความมืด
ครับ ครับ
เขียนมา ก็พอเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี้เราก็นั่งคิดพอเขียนเสร็จร้อยแล้วฉันจะทำยังไงล่ะตอนแรกก็ตั้งใจว่า เป็นหนังสืออนุสรณ์งานศพตัวเองก็แล้วกัน
<chuckles>
นะตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
ยังไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่า เราเป็นแค่คนอยากเขียนเราไม่ใช่คนที่มี สมัยก่อนนะสำนักพิมพ์มันไม่มีอีกมากมายขนาดนี้จะมีก็มีตอนนั้นที่รู้จักกันในอินเทอร์เน็ตเยอะก็มีแจ่มใส
ครับ
นะคะยายียาใจจะมีไม่กี่สำนักพิมพ์ซึ่งเปิดรับนักเขียนใหม่
ครับ
พี่เขียนอัศวราชันแห่งความมืดน่ะ ก็เขียนให้ตัวเองอ่านเขียนอย่างที่ตัวเองอยากจะอ่านพอเขียนไปแล้วคราวนี้เขาก็บอกว่ามันต้องมีคนอ่านนะนวนิยาย
ครับ
นะไม่ใช่ว่าคุณเขียนแล้วเก็บไว้เป็นอนุสรณ์แล้วหนังสือแจกงานศพตัวเอง ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ตอนนั้นที่ทำได้ในช่วงเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วก็คือว่าคุณต้องทยอยลงอินเทอร์เน็ต
ครับ
มันเรามีช่องทางอยู่ช่องทางนี้นะคะก็เลยอ่ะถ้างั้นก็ทยอยเอาอัศวรรษราชันแห่งความมืดเนี่ยตัดลงอินเทอร์เน็ตตัดลงในตอนนั้นตัดสินใจลงในเว็บไซต์พันทิป
ครับ ครับ
ตัดลงไปประมาณสัก10 กว่าหน้าตอนแรกลงไปปั๊บเนี่ยมีคนอ่านตั้ง2
ครับ
คน
สองคน
2 คนโอ้ดีใจมากเพราะว่า
ครับ
ในชีวิตเรานะคะเขียนเล่มเรื่องนี้เขียนมาตั้งแต่สมัยมัธยม
ครับ
4แล้วตอนนั้นอะ36แล้วที่เราตัดสินใจลงเว็บไซต์แล้วมีคนอ่านตั้ง2 คน
ม.4 เราทิ้งช่วงไป
ตั้งแต่ม .4 ทิ้งช่วงไปจนกระทั่งออกมาจนถึงเนี่ย
36กลับมาย้อนอ่านและต่อจนจบ
ต่อจนจบ
ผมอยากถามนิดนึงครับ ทุกครั้งที่เราเขียนงานเขียนแล้วเราเดินออกมาไกลช่วงเวลาที่เราได้ผ่านจุดเริ่มต้นมาแล้วอยากถามนิดนึงว่าตอนย้อนกลับมาอ่านอีกรอบนึงเราเห็นข้อบกพร่องอะไรของการเขียนของเราตรงนั้นบ้างครับ
อารมณ์เปลี่ยน ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าการเขียนงานแล้วทิ้งช่วงเนี่ยมันจะทำให้งานต่อแล้วเราคุณจะต้องรื้อแก้ใหม่
ครับ
ทุกครั้ง
อ่า
นั่นคือข้อเสีย
ครับ
ดังนั้นการเขียนงานที่ดีก็คือคุณจะต้อง concentrate อยู่กับงานตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ
ข้อดีของอัศวราชันแห่งความมืดที่สามารถเขียนจบได้เพราะพี่มีเวลาว่าง3 เดือนตอนนั้น
3 เดือนครับ
เราสามารถที่จะ concentrate อยู่กับเรื่องได้ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบเรื่องถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนั้นไม่มี3 เดือนนี้นะคะพี่เขียนทิ้งไว้ป่านนี้ก็ยังไม่มีวรรณวรรธน์ค่ะ
<chuckles>
ต้องบอกกันตามตรงเลยแต่ป่านนี้ก็ยังเขียนไม่จบเรื่องแรก
ต้องขอบคุณช่วงเวลาในการพักลาคลอดช่วงนั้น
ขอ ขอบคุณการลาคลอดช่วงนั้น
ครับ
<laughs> อันนี้นะคะ
ครับ
ต้องบอกอย่างนั้นเลย ก็คือว่า พอทยอยลงอินเทอร์เน็ตไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็มีเสียงตอบรับมีคนอ่าน2 คนอุ้ยดีใจ ลงไปอีกโอ้มีคนอ่าน10 คนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้กำลังใจ
ครับ ครับ
พอลงไปมากๆคือคราวนี้ฮึกเหิม
ครับ
แหละเพราะว่าคนบอกถึงขนาดที่ว่าพี่เรื่องดีขนาดนี้เนี่ย พี่พิมพ์เถอะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าจะมานั่งอ่านกันฟรีๆละเพราะเรื่องของพี่เนี่ยมันมีมิติมันมีความลุ่มลึกอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้คนเขียนเขาบอกคนอ่านเขาบอกนะคะคนเขียนไม่ได้พูดเอง
อืม ครับ ครับ <chuckles>
<laughs> ก็บอกเรื่องมันก็โอเคนะมันมีความลุ่มลึกของมันอยู่ดังนั้นคุณช่วยที่จะแบบว่าไป ตีพิมพ์เถอะ
ครับ
แล้วก็บอกแล้วเราจะไปส่ง สำนักพิมพ์ไหนล่ะนะเราก็บอกตอนนั้นมันก็มีแบบมีสำนักพิมพ์ที่เปิดรับใหม่ก็มีเนี่ยเป็นสำนักพิมพ์ ที่เป็นพวกน้องใหม่เด็กสมัยนั้นก็คือ นิยายตลาดตอนนั้นนะคะที่เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กที่เขารวมเล่มกันจะเป็นเด็กๆเขียนซึ่งเป็นนวนิยายที่มีไอคอนนะคะอีโมติไอคอน
มี
มีตกใจอู้ว้า อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาสวัตมันไม่ใช่อ่ะแต่เราก็นั่งมองบอกอ่ะเอาก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเราก็ส่งไปเราก็ส่งไปที่สำนักพิมพ์ยาหยียาใจ
<chuckles> ครับ ครับ
แบนนะคะก็ให้ทางบรรณาธิการท่านอ่าน เราก็ไม่รู้หรอกว่ายาหยียาใจกับสำนักพิมพ์ณบ้านวรรณกรรมบรรณาธิการคนเดียวกัน
อ๋อครับ
<laughs> จนกระทั่ง เสร็จเรียบร้อยทางณบ้านวรรณกรรมก็เลยโทรมาถามบอกว่า
ครับ
คุณ เขียนนวนิยายเรื่องนี้เรื่องแรกจริงเปล่า จริงหรือเปล่า
อืมครับ
จริงหรือไม่ก็บอกอยากเจอตัวก็ เขาก็ เชิญเราไปคุยที่สำนักพิมพ์
ครับ
ค่ะข้อตกลงของพี่อันแรกเลยไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับค่าต้นฉบับหรืออะไรยังไงเลยนะ
ครับ
ล็อกห้องเลย เจอล็อกห้องเลยบอกถามคำเดียวคุณจะเขียนเรื่องที่สองไหม
อืม อ๋อ
ถ้าเกิดคุณเขียนเรื่องที่สองเรื่องที่สามเราจะตีพิมพ์ให้เพราะเราต้องการให้คุณเป็นนักเขียน
ครับ
ขอคำเดียวถ้าเกิดเรา
อืม
say yes ก็คือต่อเลย
ขอถามความรู้สึกตอนนั้นสักนิดหนึ่งครับว่าจากที่เราไม่คิดว่าเป็นนักเขียนเลย
ใช่
อารมณ์ณตอนที่เขาล็อกห้องแล้วบอกว่าจะเขียนเรื่องที่สองไหมอารมณ์ตอนนั้นรู้สึกยังไงครับ
อารมณ์ตอนนั้นตกใจแต่อารมณ์แรกมันกว่า
ตกใจ ครับ <chuckles>
<laughs> อารมณ์แรกตอนที่โทรมาที่บ้านโทรมาที่ทำงานค่ะ
ครับ
โทรศัพท์มาที่ทำงานเพราะพี่ให้เบอร์โทรศัพท์ที่ทำงานทิ้งไว้ให้ติดต่อเพราะเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่
ครับ
<laughs> ก็ให้เบอร์โทรศัพท์ที่ทำงานก็ติดต่อมาที่ทำงานโทรศัพท์มาที่ทำงานบอกว่าสำนักพิมพ์ณบ้านวรรณกรรมจะพิมพ์งานของคุณนะ
อืม
เราก็อ๋อเหรอคะ ค่ะณบ้านค่ะค่ะณบ้านเราบอก ตกลงไหมบอกตกลงแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะค่ะค่ะก็วางหู กลับบ้านวันนั้น
ครับ
ระยะทางจากบ้านจากที่ทำงานพี่จนถึงบ้านเนี่ยร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะ
ครับ
ร้องไห้ด้วยความดีใจที่แบบว่า มันบอกไม่ถูกว่ามันเหมือนความฝันคือตอนนั้นวัยเรามันก็วัยบั้นปลายชีวิตแล้วล่ะ
<chuckles>
<laughs> ทุกวันนี้อยู่แบบวิญญาณ
ครับ
<laughs> ว่า30 กว่าปี36 ปีในชีวิตที่เรารอที่เราจะได้พิมพ์นวนิยายเล่มแรกในชีวิตขึ้นมาและวันนั้นสำนักพิมพ์หน้าบ้านวรรณกรรมไม่ใช่สำนักพิมพ์แบบ เล็กๆแต่เราได้ยินว่าสำนักพิมพ์หน้าบ้านวรรณกรรมณวันนั้นคือพิมพ์งานของคุณทมยันตีพิมพ์งานของ
ครับ
คุณพนมเทียน คือ big name ทั้งนั้นในวงการนวนิยายแต่ตอนนี้เขา หยิบงานของเราขึ้นมาและจะตีพิมพ์งานให้เรา นั่งร้องไห้เลยค่ะร้องไห้อยู่ในรถจนกระทั่งสามีหันมาถามว่าเป็นอะไร
ครับ
<laughs> ก็บอกดีใจยังดีใจไม่เลิกเดี๋ยวนะขอเวลาหน่อย
ครับ ครับ
<laughs> ขอเวลาดีใจคือมันเป็นเวลาเหมือนกับเรา รอมานาน
ครับช่วงนั้นประกอบอาชีพอยู่ด้วยไหมครับ
ตอนนั้นก็พี่ทำงานอยู่
รู้สึกไหมครับว่าตอนเขาโทรมาเนี่ยอาชีพหลักเราเริ่มสั่นคลอนแล้วรู้สึกจะมาที่อาชีพนักเขียนตรงๆแล้วเงี้ยครับ
มันไม่สั่นคลอนหรอตอนนั้นยังไม่สั่นคลอนเท่าไหร่จนกระทั่งวันที่เขาล็อกประตูน่ะวันนั้นน่ะสั่นคลอน
ครับ <chuckles> เริ่มคิดแล้วใช่ไหมครับเอ๊ะจะไปเส้นทางไหนดีอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ตอนนั้น ใช่ค่ะพอเขาล็อกประตูห้องแล้วนั่งมองเอาต้องเป็นนักเขียนแล้วเอาแล้วเอายังไงดีล่ะเนี่ยกับชีวิตฉันชีวิตเริ่มสั่นคลอนตอนนั้นแหละค่ะน้องค่ะใช่เลยค่ะน้องโต้ง
ครับ <laughs>
ก็พอมันเริ่มสั่นคลอนแล้วพี่ก็ เอายังไงดีล่ะหมายความว่าฉันจะต้องแบ่งเวลาให้ได้ใช่ไหมฉันจะต้องจัดสรรเวลาให้ได้เพื่อให้งานออกมาก็
ครับ ครับ
แต่ด้วยความที่แบบว่ามันก็เป็นความฝันหนึ่งของเราใช่ไหมที่เราอยากจะทำงานตรงจุดนี้เราฝันมาตลอดชีวิตที่จะได้ก้าวเข้ามา และตรงหน้าบ้านวรรณกรรมก็คือจะปล่อยให้เราเขียนอย่างที่เราอยากจะเขียน
ครับ
คุณอยากเขียนอะไรออกมาก็ได้ บอกบรรณาธิการคุณรักชนกนามทองบอกว่าเชื่อมั่นคุณต้องเขียนได้อีกคุณเขียนงานระดับนี้ชิ้นหนึ่งมาได้แล้วงานที่สองที่สามคุณต้องดีแบบนี้คุณเขียนมาเถอะเราตีพิมพ์ให้หมดเอ้า
ครับ
เราคือใครก็ไม่รู้แต่บอกจะตีพิมพ์ให้ขอแค่นี้บอกจะตีพิมพ์ให้เอายังไงเดี๋ยวก็เขียน
<laughs> ใช่
<laughs> ก็เลยเป็นคำว่าตกลงนะคะก็เลยตอบตกลงไปก็ตั้งแต่ณวันนั้นเป็นต้นมา
ครับ ครับอันนี้จากจุดเริ่มต้นของพี่วัดนะครับที่จะมาสร้างงานเขียนอยากจะ
ค่ะ
ให้พี่วัดช่วยพูดเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหลายๆคนหน่อยที่แบบว่าเรียนอยู่หลากหลายสาขาวิชาบางคนเรียนอยู่เศรษฐศาสตร์บางคนเรียนอยู่บริหารธุรกิจอยากให้บอกหน่อยว่าอย่างที่พี่วัดเนี่ยเรียนสาขานิติศาสตร์มา ศาสตร์ที่เราเรียนเนี่ยมาช่วยขัดเกลาให้งานเขียนของเรามีคุณภาพได้อย่างไรหรือมีมิติได้ยังไงบ้างครับ
โอ้โหอย่างนี้เนี่ยพี่ว่าเราเปิดคอร์สกันเลยไหม
<laughs>
<laughs> เปิดคอร์สกันเลยได้เลยเนี่ยเพราะว่าเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่จะ
ครับ <chuckles>
มัน การเขียนงานเนี่ยมันอยู่ในเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งในชีวิตของเราทุกๆคน
ครับ
พี่คิดว่าทุกคนที่มานั่งอยู่ในนี้หรือแม้ก็เดินกันอยู่ในงานนี่แหละค่ะทุกๆคนเนี่ยอยากจะมีหนังสือเป็นของตัวเองอะสักหนึ่งเล่ม
ครับ
ที่เป็นเล่มที่เหมือนกับว่ามันทิ้ง คุณค่าของตัวเราอะฝากไว้ให้กับโลกนี้หลังจากที่เราไปแล้ว
ครับ
เหมือนกับเป็น masterpiece ของเราหนึ่งชิ้นแต่กี่คนที่จะทำสำเร็จ
ครับ
นะคะแล้วกี่คน ที่จะ ลงมือทำ
ครับ
จุดเริ่มต้นของเราที่ว่าลงมือทำแล้วหรือยังข้อที่หนึ่ง
อืมครับ
คุณต้องการจะทิ้งอะไรไว้ให้กับโลกนี้พี่สรุปสั้นๆง่ายๆคุณจะทิ้งอะไรให้กับโลกนี้นั่นคือจุดเริ่มต้น
ครับ
และอันที่สอง จะเขียนจบไหม
อืม
ถ้าเกิดคุณเขียนตราบใดที่คุณยังเขียนไม่จบนี่หัวเราะหลายคนเลยเพราะนั่งเขียนกันว่า
<chuckles> หลายคนถอดใจระหว่างทาง
เพราะระหว่างทางเนี่ยแหละค่ะคือรถเมล์แล้วก็ไม่ลงป้ายที่เราตัวเองจะลงมานั่งเลยไปกันตลอด
<chuckles> ครับ <chuckles> ครับ
คือไม่จบ ทุกคนจะมานั่งมองถามพี่พี่หนูเขียนไปแล้วหนูทำไมหนูเขียนไม่ได้อย่างที่พี่บอกจะต้องทำอย่างนั้นทำนี่สารพัดเทคนิคคิดอย่างเดียวน้องคิดง่ายๆน้องตั้งใจเขียนให้จบ
ครับ
เพราะถ้าเกิดตั้งใจเขียนจบปั๊บเล่มนั้นมันจะเป็นเล่มของคุณ และอย่างที่น้องต้องถามค่ะแรกก็คือว่า
อืม
เมื่อเราทิ้งช่วงงานไปแล้วเนี่ย3 เดือนกลับมามานั่งอ่านใหม่เนี่ยมันจะปฏิดปะต่อกันไหมนั่นคือการ rewrite อันนั้นเป็นเทคนิคหนึ่ง
เรากลับมาอ่านอีกรอบหนึ่ง
อากาศกลับมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยเมื่อเราเขียนจบไปแล้วนี่เป็นเรื่องของเทคนิค
ครับ
เขียนจบไปแล้วทิ้งช่วงไปประมาณสัก3 อาทิตย์
ครับ
3 อาทิตย์ระยะ เบื้องต้น
อืมครับ
แล้วคุณอ่านใหม่คุณเกลาเรื่องได้เรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเกิดคุณได้ทิ้งช่วงเรื่องนิดนึง
อืม ครับ
นะคะไม่ใช่ว่าปิดไว้3วันแล้วมาอ่านไม่ใช่นะสัก3อาทิตย์
อืม
ให้ตะกอนความคิดคุณเปลี่ยนให้อารมณ์คุณเปลี่ยนให้กิจวัตรประจำวันคุณเปลี่ยนไปซะก่อนแล้วมานั่ง rewrite เรื่องใหม่หลังจากนั้น3อาทิตย์คุณจะได้เรื่องที่ดีขึ้นแล้วเรื่องนั้นจะกลมกล่อมขึ้น
ครับ
นะคะตรงจุดนั้นเป็นเทคนิค แต่ไม่ใช่ว่าเขียนทิ้งค้างไว้และอีก3อาทิตย์มาดูใหม่เหมือนพี่ที่เขียนสมัยมัธยมทิ้งไว้และอีก20ปีต่อมามานั่งเขียนใหม่นั่งมารื้อเรื่องใหม่ทั้งหมด อันนั้นคือไม่ใช่ rewrite นะคะนั่นคือเขียนใหม่ แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ค่ะถ้าเกิดเปิดเรื่องไว้ตั้งแต่ต้นปีและกลางปีมานั่งเขียนใหม่ก็คือรื้อเรื่องเขียนใหม่
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของ rewrite นั่นคือการเขียนใหม่เขียนเรื่องใหม่เรื่อยๆไม่จบสักทีแต่ถ้าเกิดจะให้เขียนจบคุณต้อง
อืม ครับ
concentrate กับงาน run through
ครับ
จนจบ ตั้งแต่ต้นจนจบอันนี้คุณก็จะจบเรื่องได้
ครับอีกคำถามนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับถ้าใครได้เป็นแฟนคลับของพี่วัดจริงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นงานเขียนของพี่วัดหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเขียนเชิงประวัติศาสตร์นิยายทะเลทรายนะครับหรือจะเป็นร่วมสมัยอย่างขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจนะครับสรุปแล้วงานเขียนที่พี่วัดชอบจริงๆคืองานเขียนประเภทไหนครับ
พี่โดยหลักแล้วพี่เป็นคนชอบเขียนนิยายเชิงข้อมูล
ครับ
ก็คือทุกเรื่องของวรรณวรรธน์จะเป็นนวนิยายเชิงข้อมูลทั้งหมด นี่คือเทคนิคของพี่ก็คือว่าก่อนทำงานพี่จะต้อง research ข้อมูลก้อนหนึ่งคือเพราะพี่เริ่มต้นจากอัศวรรษ ราชันแห่งความมืดเป็นนวนิยายทะเลทรายที่อิงมาจากกฎหมายรัฐธรรมนูญ
นี่ไงครับ
ใช่ ดังนั้นก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่าทุกครั้งที่เราจะหยิบนวนิยายขึ้นมาเขียนจะต้องมีข้อมูลหนึ่งก้อน
ครับ
ต้องมีข้อมูลที่เราจะใช้สัดส่วนของข้อมูลปริมาณหนึ่งและจินตนาการของเราบวกไปลงไปในข้อมูล
ครับ
นะคะ พอผนวกกันเสร็จเรียบร้อยถึงจะเขย่ารวมกันแล้วกลายมาเป็นนวนิยายหนึ่งเรื่อง ดังนั้นงานของพี่เนี่ยจะเป็นงานที่แบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเป็น
ครับ
นิยายทะเลทรายนิยายประวัติศาสตร์นิยายสมัยใหม่สืบสวนสอบสวนนะคะมีเลิกสังหารอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นก็คือเราก็มีข้อมูล เลิกอย่างเลิกสังหารเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการทำดวง การพยากรณ์ข้อมูลเกี่ยวกับโหราศาสตร์เอามาเขย่าให้มันเป็นนวนิยายหนึ่งเรื่อง
ครับ ครับ
ก็คือถามว่าแนวของวรรณวรรธน์เป็นยังไงวรรณวรรธน์ก็เป็นแนวนี้ค่ะนิยายเชิงข้อมูลมันอยู่ที่ อะไรอะ สไตล์ของเรื่องที่เราจะนำเสนออย่างเช่นของนิยายทะเลทรายเราก็จะเสนอในแนวของนิยายที่มันเป็น type ของทะเลทราย
ครับ
นะคะแนวทะเลทรายไปหรือถ้าเป็นแนวเลิกสังหารที่เขียนถึงแม้จะเป็นข้อมูลโหราศาสตร์แต่เราเสนอในแนวของการสืบสวนสอบสวน
ครับ
ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งจะเป็นลักษณะไปซึ่งแนวเนี้ยถามว่าอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่อารมณ์ตัวเองนะภาวะตอนนั้นอย่างเช่นในช่วงการเขียนขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจเนี่ยจะเป็นช่วงที่ตัวเองเครียดต้องบอกว่าเครียดมากเพราะว่ามันมีสถานะ
ครับ
ตอนทำงานค่อนข้างเครียดตอนนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากรีแลกซ์ตัวเองอยากจะผ่อนตัวเองอะไรออกมาก็เลยเขียน
อืม
แนวของขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจขึ้นมา ค่ะ
อืม
ก็
อย่างที่บอกว่าเกิดในช่วงเครียดแต่ผลงานที่ออกมาคือขอเป็นเจ้าสาวสักครั้ง
เครียด
<chuckles> ผมอยากเห็นความเชื่อมโยงของความรู้สึกช่วงนั้นอีกนิดหนึ่ง
มันไม่จำเป็นไงหนึ่งมนุษย์หนึ่งคนหลายอารมณ์
อ๋อ ครับ <chuckles>
<laughs> ภาวะเครียดอาจจะได้ละครตลกอะไรอย่างนั้นอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมครับแล้วอยากถามอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างการจะสร้างนวนิยายสักเรื่องหนึ่งข้อมูลเราต้องมีมากน้อยแค่ไหนครับอย่างเช่นข้าบดินทร์ที่เพิ่งลาจอไปจากช่อง3นะครับหลายๆท่านติดตามอยากทราบว่า พี่วัดเนี่ยต้องอ่านประวัติศาสตร์มากน้อยแค่ไหนกว่าจะออกมาเป็นนิยายที่สมบูรณ์เล่มนี้และ ทำเป็นละครให้ทุกท่านได้ชมกัน
เรื่องของข้าบดินทร์เนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
เอาเล่าแบบเรามีเวลาใช่ไหมคะเราจะนั่งคุยกันถึง 5 โมงเย็นกันเลยไหม
<chuckles>
<laughs> เรื่องของเรื่องก็คือว่าข้าบดินทร์เนี่ยเป็นนวนิยายประวัติศาสตร์
ครับ
เล่มเรื่องที่2ของวรรณวรรธน์ค่ะจริงๆแล้วพี่เขียนอัศวรรษราชันแห่งความมืดจบแล้วก็ต่อด้วยเส้นสายสีเงาแล้วก็
อืม
มาเลิกสังหาร แล้วคราวนี้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะ เริ่มต้นเขียนนวนิยายให้จริงจังและเป็นลักษณะของนวนิยายอาชีพ
ครับ
มีความรู้สึกว่าเราอยากได้คำว่าอาชีพมาใส่ตัวเราแหละคือการเขียนนวนิยายแค่2เรื่องแรกเราไม่ถือว่าอาชีพเพราะว่าเรายังแบ่งเวลาไม่ได้เราจัดสรรอะไรไม่ได้กับตัวเราเอง ยังเป็นการทดลองทำนู่นทำนี่คือการแบ่งเวลาการทำงานของตัวเราด้วยแล้วก็ทดลองการทำงานหลายๆอย่างหลายๆรูปแบบ
อืม ครับ
แต่พอมันเริ่มต้นเข้าเรื่องที่4ที่5เนี่ยมันเริ่มที่จะต้อง มีวินัยในการทำงานของตัวเองละ
ครับ
มีระบบที่ตายตัวที่แน่ชัดของตัวเอง
ครับ
ดังนั้นเรามีความรู้สึกว่าเราจะเริ่มต้นให้เป็นลักษณะของนักเขียนอาชีพ เราจะเริ่มต้นที่เรื่องนี้ก็คือเริ่มต้นจากข้อมูล ของคุณพ่อที่ท่านเป็นนักโบราณคดีคุณพ่อพี่เป็นนักโบราณคดีท่านมีข้อมูลของท่านอยู่ท่านเคยเล่านิทานให้ฟังเพราะท่านรู้ความฝันของลูกสาวว่าท่านบอกว่าลูกสาวท่านเนี่ยอยากเป็นนักเขียนท่านก็บอก
ครับ อ๋อ ครับ
ถ้าอยากเขียนนิยาย ก็เอาเรื่องที่พ่อรีเสิร์ชไว้เนี่ยเอาไปเขียนสิเรื่องของเจ้าชายจิตรเสน เรื่องสมัย พุทธศตวรรษที่
ครับ
12เกี่ยวที่อยู่เกิดขึ้นในบริเวณของประเทศไทยนะคะอยู่ลุ่มแม่น้ำโขงทั้งฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตก ถ้าเจ้าชายจิตรเสนนะท่านข้ามฝั่งจากแม่น้ำโขงฝั่งตะวันออกข้ามมาถึงฝั่งตะวันตกและเข้ามาสู่ในประเทศไทย
ครับ อืม
คุณพ่อพี่รีเสิร์ชข้อมูลเหล่านี้จากจารึก
ครับ
แล้วท่านก็นั่งเล่าให้ฟังถึงเจ้าชายสองพระองค์บอกว่าพระเจ้าชายจิตรเสนท่าน มีน้องชายนะน้องชายที่ต่างวัยแต่มีศักดิ์เป็นพี่ เข้าใจไหมคะ ตั้งแต่ลูกลุงอ่ะ
อาครับครับ
ลูกลุงก็เรียกว่าพี่อะไรเงี้ยอย่างนั้นนะคะ
ครับอ๋อ
ลูกลุงก็คือเจ้าชายภววรมัน
ครับ
คือเจ้าชายจิตรเสนท่านน่ะเก่งและเชี่ยวชาญทางด้าน กองทัพมาก
ครับ
แต่ว่าปกครองเมืองไม่ได้เพราะปกครองเมืองไม่ได้ก็ต้องเพราะว่าตัวเองเป็นลูก
อืม
ลูกอา
อ่าเป็น
ลูกอาก็เลยต้องยกเมืองให้กับลูกชายลุง
อ๋อเป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับ
ก็คือ ลูกพี่ลูกน้องก็เลยยกให้เจ้าชายภววรมัน
ครับ
เจ้าชายภววรมันพอขึ้นครองราชย์เสร็จแต่ว่าตัวเองเนี่ยเก่งพอเก่งเสร็จคราวนี้ยังไงล่ะประชาชนไม่ฟังสิไม่ฟังเจ้าชายภววรมันถ้าเกิดตัวเองอยู่ในเมืองเดียวกันเนี่ยมันเหมือนกับกษัตริย์คู่
ครับ ครับ
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องข้ามหา อาณาจักรเพื่อปกครองใหม่ ท่านก็ต้องข้ามจากฝั่งตะวันออกเนี่ยเข้ามาที่ฝั่งตะวันตก
อืม
เพื่อหาดินแดนใหม่ที่ตัวเองจะปกครอง
ครับ
ก็เข้ามาสู่ในประเทศไทย หลักฐานของเจ้าชายจิตรเสนในประเทศไทยจะมีเยอะมากตั้งแต่
อืม
สุรินทร์บุรีรัมย์และข้ามไปถึงร้อยเอ็ด มหาสารคาม
ครับ
ศรีเทพปราจีนบุรีนี่คือหลักฐานจากจารึกทั้งหมดที่คุณพ่อพี่รีเสิร์ชไว้
อาครับ
พี่ก็เลยหยิบเอาเรื่องนี้มาว่านี่แหละเราจะตั้งต้นจาก หลักฐานทางจารึกเนี่ยมาเขียนเป็นนวนิยาย ก็คือจันทราอุสาคเนย์ตอนนั้นก็เริ่มต้นทำ ก็เขียนจากจารึกทั้งหมด
ครับ
ก็สามารถเขียนจบจนจบเรื่องนั้นออกมาได้
ครับอย่างเช่นในจารึกเนี่ยนะครับถ้าเรามีโอกาสอ่าน research หรืออะไรต่างๆเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นข้อมูลที่ แน่นิ่ง ไม่มีชีวิตมิติเดียวที่มีการใส่อารมณ์ความรู้สึกของตัวละครแต่ละตัวเข้าไปยังไงหรือว่า เราต้องการให้เป็นแบบนั้นเราเลยใส่ไปแบบนั้น
เนี่ยคำถามที่ดีมาก
ครับ
ไม่ค่อยมีคนถาม เพราะนี่คือเทคนิคของคนที่จะเขียนนิยายเนี่ย
ครับ
พอเห็นข้อมูลปั๊บเนี่ยจะงงแล้วเอ๊ะแล้วฉันจะมาดัดแปลงยังไงเนี่ยค่ะน้องโต้งถามได้ดีมากและหลายๆคนอยากรู้คำตอบตรงจุดนี้ด้วย
ครับ
ก็คือตอนนั้นอ่ะตอนที่คิดเรื่องเกี่ยวกับเจ้าชายจิตรเสนพอได้ก้อนข้อมูลเข้ามาแล้วตัวเองยังนั่งเบลอเลยค่ะช่วงแรก สารภาพตามตรงแล้วฉันจะเล่าเรื่องนี้ออกมาอย่างไร
ครับ
อันที่หนึ่งก็คือว่าการเขียนนวนิยายมันจะต้องมีในตัวของนักเขียนก็คือต้องมีความเชื่อในเรื่องที่เกิดขึ้น
อืมครับ
คุณจะมานั่งเล่าจารึกหลักที่หนึ่งพบที่บุรีรัมย์จารึกหลักที่สองพบสีเทพอย่างเงี้ยคนไม่อ่าน
ครับ
มันไม่ใช่นวนิยายมันเป็นเอกสารทางวิชาการหรือไม่ก็เป็นเรื่องสารคดีไป
ครับ
คุณต้องผูกอะไรสักเรื่องหนึ่งขึ้นมาเพื่อเล่าเรื่องของจารึกเหล่านี้ขึ้นมาให้มีชีวิตต้องสร้างตัวละครต้องสร้างความเชื่อแต่ขณะเดียวกันก็คือว่า
ครับ
ข้อเท็จจริงในสมัยนั้นคืออะไรที่เราจะดึงให้คนอ่าน เข้ามาสู่เรื่องของเราได้ใช่ไหมคะนอกจากที่คนเขียนจะมีความเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราต้องเชื้อเชิญคนอ่านให้ได้ด้วยเทคนิคนี้มันก็ต้องมี
ครับ
ดังนั้นวิธีเดียวที่จะทำให้เรื่องของจันทราอุสาคเนย์มีชีวิตณเวลานั้นก็คือว่า พี่จะต้องทำอะไรที่เชื่อมโยงคนอ่านปัจจุบันกลับเข้าไปสู่ใน อดีตให้ได้
ครับ
นั่นคือเรื่องพล็อต การย้อนเวลา
ครับ
จันทราอุสาคเนย์เลยต้องทำเป็นพล็อตย้อนอดีตเพราะอันที่หนึ่งก็คือว่าต้องดึงคนปัจจุบันน่ะกลับไป ให้เขามีความรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมอันที่หนึ่งนะ
ครับ ครับ
เทคนิคการย้อนเวลาเนี่ยทำให้คนปัจจุบันซึ่งไม่มี background ในอดีตเลยเนี่ย จะไปมี ประสบการณ์ร่วมกันในอดีต
ครับ
แล้วสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับเขานั่นคือเทคนิคการย้อนเวลา
อือฮึ
เพราะว่าอันที่สองก็คือว่าข้อมูลสมัยเมื่อพุทธศตวรรษที่12ในประเทศไทยน่ะไม่มี
อืม
แทบหาไม่เจอในประเทศไทยก็ไม่มีใครเขียนแต่เราต้องไปอ่านจากจดหมายเหตุจีน
ครับ ครับ
เจ้าพี่ต้องเอาจดหมายเหตุโจต้ากวานมาเขียนซึ่งสมัยเจนละ
โอ้
พุทธศตวรรษที่12 ซึ่ง
ครับ
ก็เป็นการอธิบายคล่อมยุคสมัยไม่ใช่อธิบายเจาะไปที่พุทธศตวรรษที่12แต่คล่อมพุทธศตวรรษที่12ถึง 15น้องโต้งเริ่มงงแล้ว
ครับ
อะไรเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเราอ่านประวัติศาสตร์เราจะเข้าใจว่า
ครับ
ก่อนประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยจะมี ยุคสมัยเกิดขึ้นน่ะหลายยุคหลายยุคด้วยกันมีเจนละแล้วมาขอม
ครับ
นะคะพอมาขอมเสร็จถึงจะมา ล้านนาล้านช้างแล้วก็ถึงมาสุโขทัย
ครับ
แบบนี้การซอยขั้นตอนก่อน